สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจความเป็นไปของบ้านของเมืองมาเล่าสู่กันฟังครับเนื้อหาสาระวันนี้จะเป็นคลิปที่สืบเนื่องจากเรื่องการแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินที่ผมพูดไปเมื่อวานและมีหลายๆคำถามที่ หลายท่านยังมีข้อสงสัยอยู่ก็จะถือโอกาสเลยว่า ทำคลิปนี้ตอบเป็นวิดีโอแล้วกันและวานผมบอกแล้วใช่ไหมว่าตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินตามปีงบประมาณ 2564 ใน 50 จังหวัดนั้นนะก่อนหน้านี้ก็จะมีประกาศใหญ่เรียกว่าประกาศกระทรวงมหาดไทยซึ่งกำหนดจังหวัดใน 50 จังหวัดที่จะทำการสำรวจหลังจากนั้นมันก็จะมีประกาศ เล็ก ผมขออนุญาตตัวนี้เป็นถ้อยคำของผมนะครับแต่ขอใช้คำนี้เพื่อให้เรียกว่าสื่อสารให้เห็นภาพประกาศเล็กเป็นประกาศของผู้ว่าครับเพราะผู้ว่าเล็กกว่ากระทรวงมหาดไทยว่าอย่างนั้น อุปมาอุปไมยให้เห็นภาพเพื่อให้มันชัดเจนขึ้นเท่านั้น ก็จะเป็นประกาศของผู้ว่ากำหนดวันเวลา ท้องที่ในการเริ่มต้นสำรวจรางวัดที่ดิน เพื่ออะไรครับทำแผนที่และ ออกโฉนด นี่คือเป็นประกาศของผู้ว่า ซึ่งขั้นตอนนี้แหละครับที่ผมว่าเมื่อวานหลายคนยังมีข้อสงสัยบอกว่าผมบอกว่าในหลายๆจังหวัด ไม่ใช่ใช้คำใหม่แล้วกันครับใน 50 จังหวัดเนี่ย ผมคาดได้ว่านะครับ ผู้ว่าเนี่ยจะมีประกาศกำหนดท้องที่และวันเวลาที่จะสำรวจรังวัดแปลงที่ดินแล้วนะครับแปลงที่ดินแล้ว และ กำหนดเขตอำเภอตำบลที่จะเข้าเดินสำรวจตามปีงบประมาณ256ตามปีงบประมาณ 2564 เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็มันมีหนังสือจากกรมที่ดินในจังหวัดแห่งหนึ่ง ที่ผมบอกเมื่อวานว่านะครับตามโครงการเดินสำรวจใครที่ครอบครองและทำประโยชน์ ในที่ดินก่อนวันที่1 ธันวาคม 2497 ก็คือก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับนั้นนะครับ และไม่ได้แจ้งการครอบครองก็คือคนที่ไม่มีสค.1เนี่ยหรือผู้ซึ่งรอคำสั่งผ่อนผันจากผู้ว่าราชการจังหวัด และได้ทำครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินที่ดอนนั้น จนถึงวันที่เขามีประกาศเดินสำรวจเขามาเดินสำรวจ ในพื้นที่นั้น นะครับให้ไปแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินตามมาตรา 27 ตรี การแจ้งมีผลดีก็คือมันทำให้เราไม่เสียสิทธิ์ ในที่ดินแปลงนั้นแต่การไม่แจ้งต่างหากล่ะครับมันทำให้เรา อาจสูญเสียอาจเสียสิทธิ์ในที่ดินในการใช้ข้อต่อสู้ในประเด็นต่างๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เขาก็บอกว่าให้ไปแจ้งที่สำนักงานที่ดิน ใน ตามที่เป็นประกาศของผู้ว่าใน 50 จังหวัด ซึ่งเป็นประกาศในการเรียกว่ากำหนดท้องที่และวันเวลาในการสำรวจรังวัดที่ดินเพื่อออกโฉนด ตามโครงการเดินสำรวจ หลายคนบอกว่าจะดูข่าวสารนี้ได้ที่ไหนนะครับสอบถามที่กรมที่ดินก็ดี หรือเขาจะมีการปิดประกาศไว้ที่สำนักงานที่ดินที่ว่าการอำเภอ หรือแหล่ง ที่ทำการผู้นำชุมชนเหล่านี้เขาจะติด ข่าวสารเหล่านี้ไว้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ หรือทางที่ดีก็โทรสอบถามดูก็ได้ว่า เขตที่ดินของท่าน เขตตำบลของท่าน เขตอำเภอของท่านเนี่ยมีประกาศเดินสำรวจหรือไม่ครับใน 50 จังหวัดตามปีงบประมาณ 64 ที่กล่าวมา ถามว่าอีกประเด็นที่หลายคนสงสัยแจ้งที่ไหนนะครับ หลายคนบอกสงสัยประเด็นนี้เยอะก็คือแจ้งต่อเจ้าพนักงานที่ดิน ของที่ที่ที่ดินของคุณตั้งอยู่นั่นแหละครับ เมื่อไปแจ้งเขาก็จะออกหลักฐานหนังสือความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดิน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ต้องสงสัยกันอีกแล้วนะครับว่าไปแจ้งที่ไหนนะครับ ประเด็น